ในวันเสาร์ที่ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งใส แต่ลมเย็นๆพัดผ่านอย่างสงบกลุ่มวัยรุ่นมัธยมปลายห้าคนเดินทางมาถึงโรงเรียนเก่าในช่วงเย็นเพื่อนัดรวมตัวกันเพื่อเล่นผีถ้วยแก้วกันเป็นครั้งแรก พวกเขาคือโทนี่ เด็กหนุ่มที่รักความท้าทาย เมย์สาวขี้เล่นที่อยากลองของใหม่ ตั้ม หนุ่มขี้สงสัยที่ชอบถามคำถาม น้ำ สาวใจเย็นที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผี และบี คนที่มักจะเป็นผู้นำในการตัดสินใจ เราจะเล่นที่ไหนดี เมย์ถามขึ้น เมื่อพวกเขามาถึงหน้าประตูโรงเรียนที่ค่อนข้างมืด หลังจากที่แดดตกไปแล้ว ในห้องเรียนเก่าไหม ที่เคยเป็นห้องทำงานของผอ.เก่าไงพวกนายเคยได้ยินไหมว่า มันเป็นที่ที่มีผีหลอก โทนี่แนะนำด้วยท่าทางท้าทาย ห้องนั้นหรือ ฉันไม่อยากไปเลย น้ำพูดเสียงเบาแต่ก็ไม่ได้คัดค้านอะไรเมื่อเห็นเพื่อนๆตัดสินใจแล้ว ทำไม กลัวเหรอบียิ้มท้าทายน้ำทำเป็นไม่สนใจแต่ในใจของเธอก็เริ่มลังเลเล็กน้อย กลุ่มวัยรุ่นเดินไปยังห้องเรียนเก่าที่เคยเป็นสำนักงานของผู้อำนวยการเก่า ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เคยมีประวัติที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับการเสียชีวิตของผู้อำนวยการที่บริหารโรงเรียนมานานหลายปีก่อนที่จะเสียชีวิตอย่างไม่คาดคิด ห้องเรียนนี้ไม่เหมือนห้องเรียนทั่วไปมันมืด และมีกลิ่นอับๆของความเก่า ในอากาศพวกเขาปิดประตูห้องและจะเตรียมแผ่นกระดานไม้ และถ้วยแก้วที่เตรียมมาให้พร้อมสำหรับการเริ่มเล่นผีถ้วยแก้ววะโอเคทุกคนพร้อมหรือยังบีถามเมื่อทุกคนเริ่มตั้งท่าหลังจากจัดเตรียมถ้วยแก้วและการตั้งคำถามที่จะเริ่มการเล่น พร้อมแล้ว โทนี่ตอบเสียงดังก่อนที่เขาจะบอกให้ทุกคนวางมือเบาๆบนถ้วยแก้วพร้อมกัน พวกเขาเริ่มเล่นโดยตั้งคำถามเริ่มต้นว่ามีใครอยู่ที่นี่หรือไม่แก้วในมือของทุกคนขยับเล็กน้อยจนเกิดเสียงกรอบแกรบ มันเริ่มแล้วเมกระซิบ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือการเล่นครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งไหนๆที่พวกเขาเคยได้ยินมา เมื่อทุกคนวางมือบนถ้วยแก้วที่ตั้งอยู่บนกระดานไม้ที่มีสภาพเก่าและครุขระบรรยากาศในห้องเรียนมืดลงจะนาดูเหมือนจะปิดล้อมพวกเขาไว้ทุกคนรู้สึกได้ถึงอากาศที่เย็นขึ้นอย่างชัดเจนราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ในห้องที่พวกเขามองไม่เห็น ตั้งคำถามสิโทนี่พูดเบาๆด้วยน้ำเสียงที่มีทั้งความตื่นเต้นและความกลัว บีที่เป็นคนเริ่มเกมพูดถามคำถามแรกไปว่ามีใครอยู่ที่นี่ไหมเสียงของเธอดังแผ่วเบาและทุกคนตั้งใจมองดูถ้วยแก้วที่วางอยู่บนกระดานด้วยความคาดหวัง ถ้วยแก้วค่อยๆขยับอย่างช้าๆและเริ่มหมุนไปทางทิศทางหนึ่งทุกคนจ้องมันด้วยความตกใจก่อนที่มันจะหยุดที่คำว่าใช่บนแผ่นกระดาน มันขยับจริงๆมันตอบแล้วเมร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น อาจจะเป็นแค่การเคลื่อนที่ของแรงลมจากพัดลมหรือเปล่าตั้มถามเสียงต่ำเพื่อพยายามหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผล ไม่ใช่หรอกนั่นมันไม่ใช่ลมธรรมดาบีพูดเสียงหนักแน่นก่อนที่จะถามคำถามต่อไปชื่อคุณคืออะไร ถ้วยแก้วเริ่มขยับอีกครั้งคราวนี้มันหมุนไปช้าๆก่อนจะหยุดที่คำว่าจัน น้ำที่นั่งเงียบมาตลอดถามด้วยเสียงแผ่วเบาจัน ผู้อำนวยการคนเก่าของโรงเรียนหรือเปล่า ผู้อำนวยการคนเก่าชื่อจันจริงๆนี่นาโทนี่พูดด้วยความตกใจแต่ก็ยังพยายามทำตัวให้สงบ ไม่เป็นไรหรอกเราแค่เล่นสนุกกันนะบีพูดเพื่อปลอบประโลมเพื่อนๆแต่ในใจของเธอกลับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก พวกเขายังคงถามคำถามต่อไปเช่นคุณยังอยู่ที่นี่ทำไมและคุณต้องการอะไรจากพวกเราหรือเปล่าแต่ไม่มีคำตอบที่แน่ชัดหรือสมเหตุสมผล ในขณะที่พวกเขายังคงเล่นเกมต่อไปลมในห้องเริ่มพัดแรงขึ้นเหมือนมีสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังเคลื่อนที่อยู่รอบๆพวกเขาบางคนรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่เพิ่มขึ้นรอบๆตัวขณะที่เสียงกระซิบบางๆดังขึ้นในอากาศ ได้ยินไหมเสียงเสียงกระซิบเมพึมพำแต่ก่อนที่ใครจะตอบอะไรถ้วยแก้วก็ขยับไปอีกครั้งโดยหยุดที่คำว่าไปทุกคนตกใจและมองหน้ากัน ไปหมายความว่าอะไรน้ำถามเสียงสั่น จู่ๆแสงไฟในห้องก็เริ่มกระพริบจนในที่สุดมันก็ดับไปจนหมดพวกเขาอยู่ในความมืดสนิทยกเว้นแสงจางๆจากนอกหน้าต่างที่เริ่มมืดลง อย่าอย่าเปิดไฟตั้มพูดด้วยเสียงสั่นๆเพราะเขารู้สึกได้ว่าอะไรบางอย่างไม่ถูกต้องพวกเขาทุกคนหยุดนิ่งในความมืดสายตาทุกคู่หันไปมองสิ่งที่อยู่ในห้องนี้อย่างหวาดระแวง เสียงเขาเบาๆมาจากมุมห้องเหมือนมีใครบางคนกำลังยืนมองพวกเขาจากที่มืด ใครนะบีถามด้วยเสียงต่ำไม่มีคำตอบใดๆกลับมานอกจากเสียงลมหายใจของพวกเขาเองที่ดังขึ้นในความเงียบ บอกแล้วว่าเราควรหยุดเล่นน้ำพูดเสียงสั่นก่อนที่จะลุกขึ้นจากเก้าอี้ แต่เราแค่เริ่มเกมเองเมตอบกลับเสียงแหบราวกับพยายามทำให้ตัวเองไม่กลัว พวกเขาตัดสินใจยกมือออกจากถ้วยแก้วและพยายามจะหยุดเกมแต่ทันใดนั้นเองทุกอย่างก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วถ้วยแก้วหมุนด้วยความเร็วสูงก่อนจะหยุดที่คำว่ากลับ แสงไฟกระพริบอีกครั้งก่อนที่ห้องเรียนจะเงียบสงบไปในทันที เสียงเคาะจากมุมห้องดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันไม่ได้เบาเหมือนเดิม มันดังชัดเจนและหนักหน่วงเหมือนกับการเคาะประตูที่พยายามเรียกร้องความสนใจบีเบาเสียงพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อย ใครใครอยู่ที่นั่น แต่ไม่มีคำตอบกลุ่มวัยรุ่นยังคงยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความมืดสนิทแม้พวกเขาจะรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่ค่อยๆแพร่กระจายไปทั่วตัวแต่ท่ามกลางความเงียบก็ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับ น้ำกลืนน้ำลายลงคอเบาๆก่อนพูดเสียงสั่น เราควรออกไปกันเถอะนะบอกแล้วว่าไม่ควรเล่นในห้องนี้ รอแป๊บพวกนายไม่ได้ยินเสียงหรือโทนี่ถามขึ้นในขณะที่เขากวาดสายตาไปมองทั่วห้องใจของเขากลับรู้สึกว่ามีบางสิ่งไม่ชอบมาพากล จู่ๆเสียงกระซิบที่ไม่อาจจับใจความได้ก็ดังขึ้นในหูของพวกเขาทุกคนหันขวับไปที่มุมห้องซึ่งทึมทึบที่สุด และในที่สุดเสียงกระซิบก็เริ่มชัดเจนขึ้นออกไปออกไปจากที่นี่ โทนี่ที่ยังคงไม่ยอมเชื่อถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตัดสินใจเดินไปที่ประตูของห้องเรียนเพื่อเปิดมันแต่ทันใดนั้นประตูห้องก็ปิดเสียงดังอย่างไม่คาดคิดจนเขาสะดุ้งเฟรมประตูบิดตัวเล็กน้อยเหมือนมีแรงบางอย่างกดทับอยู่ อะไรอะไรคือสิ่งนี้ตั้มพูดเสียงเบาหวั่นๆในขณะที่พวกเขาทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความกดดันที่หนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆจากนั้นหัวใจของพวกเขาก็เต้นระรัวเมื่อแสงไฟในห้องเริ่มกระพริบและดับไปทีละดวงจนในที่สุดห้องก็กลับกลายเป็นความมืดสนิท แล้วในความมืดนั้นทุกคนก็เห็นแสงจางๆจากบางสิ่งที่ลอยขึ้นมาเป็นร่างของชายผู้หนึ่งในชุดสูทเก่าแก่ที่ดูเหมือนจะจางหายไปกับความมืด ผู้อำนวยการเมกระซิบเสียงสั่นเธอจำท่าทางและชุดของชายในแสงจางๆนั้น ได้ทันทีเพราะเป็นภาพของผู้อำนวยการเก่าที่เคยอยู่ที่โรงเรียนนี้ก่อนจะเสียชีวิตไป ในขณะเดียวกันร่างของผู้อำนวยการเก่าก็ค่อยๆคืบคลานออกมาจากความมืดพวกเขาทุกคนสามารถเห็นใบหน้าซีดเซียวที่เต็มไปด้วยรอยแผลและเส้นผมยุ่งเหยิงตลอดจนรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวของเขา พาผู้อำนวยการคุณคุณมาทำอะไรที่นี่บีถามด้วยเสียงที่แทบไม่ออกแต่เธอก็ยังคงพยายามคุมสติ ผู้อำนวยการเก่าไม่ได้ตอบอะไรแต่กลับยิ้มอย่างชั่วร้ายก่อนจะพูดด้วยเสียงที่แหบแห้งเหมือนมาจากใต้ดินว่าพวกคุณไม่ควรมาที่นี่โรงเรียนนี้ยังมีภารกิจให้ทำทุกคนเริ่มรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างขวางทางออกพวกเขาพยายามเดินไปทางประตูอีกครั้งแต่กลับพบว่าประตูนั้น ไม่สามารถเปิดได้ทั้งๆที่พวกเขาพยายามดึงและผลักสุดแรง เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้น้ำร้องลั่นขณะที่ผู้อำนวยการเก่าหันมามองพวกเขาด้วยสายตาที่มืดมนและเต็มไปด้วยความโกรธ สิ่งที่ตามมาคือความเงียบที่ทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัด และในทันใดนั้นเองพวกเขาก็ได้ยินเสียงขู่คำรามต่ำๆมาจากลึกๆในห้องมืด เหมือนกับมีบางสิ่งที่แฝงตัวอยู่ในมุมมืดนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้พวกเขา ออกไปเดี๋ยวนี้เสียงของผู้อำนวยการเก่าดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันเต็มไปด้วยความโกรธจนเกือบจะทำให้ทุกคนตัวแข็งทื่อ ด้วยความกลัวพวกเขาตัดสินใจรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว และพยายามหาทางออกจากห้องนั้น ให้ได้ท่ามกลางเสียงหัวเราะแหลมๆที่ดังแทรกมาจากมุมมืด เสียงหัวเราะนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจากมุมมืดของห้องเรียนความหดหู่ และความกลัวเริ่มครอบงำจิตใจของพวกเขาทุกคนในขณะที่พวกเขาพยายามหาทางเปิดประตูออกไปท่ามกลางความมืด และความเงียบที่แทรกซึมเข้าไปในทุกอณูของห้อง ทำไมมันไม่เปิดบีร้องออกมาด้วยความเครียดมือของเธอสั่นเทาเมื่อพยายามเปิดประตูซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ไม่สำเร็จ โทนี่ก้าวถอยหลังไปแล้วหันมามองผู้อำนวยการเก่าที่ยืนอยู่ในห้องทุกคนรู้สึกได้ถึงอำนาจบางอย่างที่ปกคลุมอยู่ในอากาศราวกับว่าโรงเรียนนี้ไม่ใช่แค่สถานที่ที่พวกเขาเคยเรียนแต่เป็นสถานที่ที่มีวิญญาณของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถปล่อยพวกเขาไปได้ ผู้อำนวยการเก่ายิ้มขึ้นอีกครั้งและคราวนี้รอยยิ้มนั้นดูบิดเบี้ยวมากกว่าเดิมดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความมืดมน ที่ไม่สามารถอธิบายได้ พวกคุณคิดว่าเกมที่เล่นจะทำให้คุณหนีไปได้หรือ เขาพูดเสียงแหบแห้งก่อน จะเริ่มเดินมาทางพวกเขาอย่างช้าๆทุกย่างก้าวของเขาดังก้องในห้องที่มืดสนิท ไม่ไม่จริงน้ำพูดเสียงสั่นแม้ว่าเธอจะพยายามคิดว่าอาจเป็นแค่ความกลัวแต่ร่างของผู้อำนวยการเก่าที่ค่อยๆเคลื่อนตัวมาใกล้ทำให้เธอแทบไม่กล้าหายใจ เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งออกไปพวกคุณต้องออกไปโรงเรียนนี้เป็นของฉันพวกคุณคือส่วนหนึ่งของมันแล้ว ในขณะเดียวกันบีที่ยังคงพยายามเปิดประตูเสียงของเธอก็ดังขึ้นในความมืดทำไมมันถึงไม่เปิดทำไม เธอร้องไห้ออกมาพร้อมกับพยายามผลักประตูที่ยังคงทนทานต่อการขัดขืน จู่ๆบางสิ่งบางอย่างก็ลุกขึ้นจากพื้นห้องมันเป็นเงาดำที่ดูเหมือนจะค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างเหมือนกับเงาในมุมมืดที่เคลื่อนที่ไปมาไม่หยุดทุกคนหันไปมองและเห็นสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นร่างของผีที่มืดมิด และปราศจากใบหน้า มันไม่ใช่แค่ผู้อำนวยการเก่า โทนี่พูดเสียงเบาเขาเริ่มรู้สึกว่าโรงเรียนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ออกไปจากที่นี่เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้งครั้งนี้ดังขึ้นใกล้จนพวกเขารู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างๆร่างของผู้อำนวยการเก่าเดินเข้ามาใกล้พูดช้าๆแต่หนักแน่น พวกคุณจะไม่ออกไปจากที่นี่จนกว่าจะได้ทำตามคำสั่งของฉัน ทันใดนั้นทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวพวกเขาก็เริ่มสั่นสะเทือนราวกับว่าโรงเรียนกำลังจะพังทลายลงมาพวกเขารู้สึกได้ถึงแรงกดดัน ที่ไม่สามารถหนีไปได้ ไม่ เราต้องไป เมตะโกนขึ้นและวิ่งไปที่หน้าต่างหวังว่าจะหนีออกไปได้ แต่ก่อนที่เธอจะทันได้เปิดหน้าต่างนั้น ก็เกิดเสียงดังอย่างหนักในห้องร่างของผู้อำนวยการเก่าปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขาดวงตาของเขาจ้องมาที่เมย์ก่อนที่จะพูดด้วยเสียงต่ำและเยือกเย็น ออกไปจากที่นี่ ถ้าพวกคุณอยากมีชีวิตรอด ทุกคนหยุดชะงักรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้พวกเขากลับมาหยุดอยู่ที่ประตูที่ไม่สามารถเปิดได้อีกครั้งพวกเขาอยู่ในที่ที่ไม่มีทางหนี แล้วในขณะนั้นเองเสียงหัวเราะของผู้อำนวยการเก่าก็ดังขึ้นมาอีกครั้งแต่มันไม่ใช่เสียงหัวเราะที่เป็นมนุษย์แต่มันเป็นเสียงหัวเราะที่น่าสะพรึงกลัวและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด พวกคุณยังไม่เข้าใจหรือ โรงเรียนนี้เป็นบ้านของเรา เสียงหัวเราะของผู้อำนวยการเก่าดังก้องไปทั่วห้องเรียนจนกระทบใจทุกคนร่างของเขาค่อยๆลอยขึ้นจากพื้น และเริ่มขยับไปตามทิศทางที่ไม่แน่นอนเหมือนกับเขากำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ทุกขณะทุกลมหายใจที่พวกเขาหายใจออกมาเต็มไปด้วยความกลัวและความวิตกกังวล ไม่เราต้องออกไปน้ำตะโกนออกมาด้วยเสียงที่แทบจะไม่สามารถออกจากปากได้การหวาดกลัวทำให้เธอไม่สามารถยืนอยู่ได้อีกต่อไปเธอรีบวิ่งไปที่หน้าต่างและพยายามเปิดมัน แต่หน้าต่างก็เหมือนกับประตูไม่สามารถเปิดได้ทุกอย่างที่พวกเขาพยายามจะหนีจากมันก็เหมือนถูกขัดขวางด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น ทำไมมันถึงไม่ยอมให้เราไป บีร้องเสียงดังขณะหลับตากลั้นน้ำตาแต่ความหวังที่จะหนีไปจากห้องนี้เริ่มริบหรี่ลงทุกขณะ ผู้อำนวยการเก่าเดินเข้ามาหาพวกเขาช้าๆทุกย่างก้าวที่เขาก้าวเดินสะท้อนเสียงที่ทำให้ทุกคนสถานสะเทือนจนกระทบลึกถึงจิตใจเขายิ้มอย่างเยือกเย็นก่อนจะพูดว่าโรงเรียนนี้เป็นของเรา และพวกคุณเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว โทนี่ที่ยังคงคิดหาทางหนีได้พูดเสียงต่ำ ถ้าเราหยุดเล่นเกมนี้จะช่วยเราออกไปได้ไหม เขารู้สึกถึงความหวังเล็กๆว่า หากพวกเขาหยุดเล่นผีถ้วยแก้วบางทีผีของผู้อำนวยการเก่าอาจจะปล่อยพวกเขาไป ผู้อำนวยการเก่าหัวเราะเบาๆก่อนที่จะพูดว่าเกมนี้ไม่ได้เริ่มจากพวกคุณมันเริ่มจากที่นี่โรงเรียนนี้ และจะไม่มีใครออกไปจากที่นี่ได้จนกว่าฉันจะอนุญาต ทุกคนรู้สึกถึงความมืดที่ค่อยๆเข้ามาปกคลุม พวกเขากระจัดกระจายไปทั่วห้องร่างของผู้อำนวยการเก่ากลับยิ้มขึ้นอีกครั้ง เราไม่มีทางออกแล้ว เมพึมพำขณะพยายามหาทางหนีจากห้องเรียนที่ดูเหมือนจะกลายเป็นกับดักหมา แต่ทันใดนั้นเองพวกเขาทุกคนได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นมาอย่างชัดเจน จากมุมห้องที่มืดสนิทเสียงของใครบางคนตะโกนลั่นพวกคุณต้องไปเดี๋ยวนี้ เสียงนั้นแตกต่างจากเสียงของผู้อำนวยการเก่ามันมีความห่วงใยและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทุกคนหันไปมองและเห็นร่างของชายคนหนึ่ง ที่มีผมขาวยาวและสวมชุดข้าราชการเก่าร่างนั้นค่อยๆเดินเข้ามาหาพวกเขา ใคร โทนี่ถามเสียงสั่น ชายคนนั้นยิ้มให้พวกเขาและตอบว่า ฉันคือผู้อำนวยการคนก่อนที่ไม่ยอมให้วิญญาณของผู้อำนวยการเก่ามาครอบงำที่นี่ฉัน ต้องช่วยพวกคุณไปตามทางที่ถูกต้อง ในขณะที่ผู้อำนวยการเก่าหันไปมองร่างของผู้อำนวยการคนก่อนความมืดที่เคยหนาทึบก็เริ่มค่อยๆถอนตัวออกไปเหมือนกับบางสิ่งที่เคยกดดันให้พวกเขาติดอยู่ในที่แห่งนี้เริ่มอ่อนแรงลง รีบไป นี่คือโอกาสของพวกคุณ ผู้อำนวยการคนก่อนตะโกน โดยไม่รอช้าพวกเขาทุกคนวิ่งไปยังทางออกของห้องเรียนพวกเขาเปิดประตูได้ ในที่สุด ขณะที่ห้องเรียนที่เคยมืดมิด เริ่มกลับมาเป็นแสงสว่างในที่สุด พวกเขาวิ่งออกจากโรงเรียนโดยไม่หันกลับไปมอง แต่ขณะที่พวกเขาวิ่งไปตามทางเดินพวกเขาสามารถได้ยินเสียงหัวเราะของผู้อำนวยการเก่าเจือปนกับเสียงกระซิบของวิญญาณที่ยังคงอยู่ในโรงเรียน พวกเขาถึงได้รู้ว่าแม้พวกเขาจะออกจากห้องเรียนมานานแล้ว แต่บางสิ่งบางอย่างในโรงเรียนนี้ยังคงไม่ยอมปล่อยพวกเขาไป ในที่สุดพวกเขากลับไปที่บ้านแต่ไม่มีใครกล้าที่จะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น พวกเขารู้แค่เพียงว่าโรงเรียนเก่าหลังนั้นยังคงมีบางสิ่งที่ไม่สามารถหลุดพ้นไปได้และพวกเขาจะไม่กลับไปที่นั่นอีกเลย